วัดมอญนะครับ คืนนี้มีเทศน์มหาชาตินะครับ ตอนประมาณบ่ายสามโมง ถึงหกโมงเย็นนะครับ มีเรือสำเภา พรุ่งนี้ก็จะมีเทศน์เรือสำเภาตอนกลางคืนนะครับ แวะมาได้นะครับ ในวัดกำลังเตรียมจัดงานนะครับ เอาเต็นท์ให้ญาติโยม มานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมกัน ลานจอดรถวัดมอญนะครับวันนี้ ห้ามจอดรถกันนะครับ ตามวันเวลานี้เลย เชิญนะครับมาไหว้พระได้ หลวงปู่โตของเรานะครับวัดมอญ มาไหว้ได้นะครับ